จุดระเบิดเข้าที่กำบัง จุดระเบิดเข้าที่กำบัง สาม สองหนึ่ง
โอ้เยี่ยม
จุดระเบิดสมบูรณ์
ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเรา ส่วนที่สองก็เก็บสายไฟครับ
สีอัดตัด
เราเอาเรา
เกี่ยวเซ็กซี่
ทำลายระเบิดทิ้ง
กล้องผมมันไม่ชัดมันไม่โฟกัสหรอก
เก็บไว้ก่อน เรายิงน้ำก่อน
ถ่ายได้หลายคนก็ได้หลาย
ชุดขออนุญาต ไอ ดี สืบทราบ ฝั่งอะไร <laughs> ลำบากให้ฟู่มาเก็บขยายนะ แรงไม่แรง
ทำลายระเบิดเรียบร้อย
ส่วน เพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวครอบเข็มยิงปิดท้ายนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้ต่อเนื่องหรือว่ายิงประมาณสักสี่สาห้านัดนะครับ เราสามารถที่จะ ทำความสะอาด ก็ได้นะครับนะรายละเอียด ในคู่มือของเรามีอยู่นะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติตรงนี้อยากจะสอบถามทีมงานของเรา มีใครสงสัยขั้นตอนไหนบ้างครับ มันก็ประมาณ